โจทย์พาราโบลา y เท่ากับ 2x กำลังสองลบ 4x โฟกัสของพาราโบลานี้ห่างจากแกน x เท่ากับข้อใด ก็สมการพาราโบลาก็อยู่ในรูปนี้ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h กำลังสองก็บวก k นะเพราะนั้นก็จัดรูปก็เป็น y ก็เท่ากับ 2x กำลังสองลบ 4x ก็ได้เป็น2ก็ดึง 2 ออกมา ตัวนี้ก็เหลือเป็น x กำลังสองลบ 2x เพราะนั้นก็จะได้เป็นเข้าไปคูณต้องได้เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นเอาย้าย2มาก่อน นี่ก็เป็น x กำลังสองลบ2คูณกับ 1x ได้ 2x ก็บวกกับ1กำลังสองแล้วก็ลบ1กำลังสองออกไปนั้นนี่ก็เหลือเป็น x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบ1นี่ก็เป็น y ส่วน2เพราะนั้น y ก็เท่ากับก็2เข้าไปคูณทั้งนี้ทั้งนี้คูณนี่กับคูณนี่เป็น2แล้วก็ x ลบ1กำลังสองก็ลบ2อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นกราฟหงาย กราฟหงายก็ hk ก็เป็นจุด hk นี่ก็ x ลบ h นี่ก็เป็น1 k ก็เป็นลบ2ก็1ลบ2 1ลบ2อยู่ประมาณตรงนี้ นี่ก็เป็น1ลบ2จุดโฟกัสก็ต้องเป็น 4c ระยะโฟกัส2ตรงนี้ก็คือก็ต้องเป็นอยู่ในรูปของ4คูณอะไรถึงได้2ก็ต้อง4คูณกับ1ส่วน2อย่างนี้พอตัดกันก็เหลือ2เพราะนั้นค่า c ก็เป็น1ส่วน2เพราะนั้นก็ต้องขึ้นมา1ส่วน2หน่วย1ส่วน2หน่วย ขึ้นมา1ส่วน2 x x ก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยเป็น x เท่ากับ1เหมือนเดิม y ขึ้นมา1ส่วน2ก็ต้องเหลือเป็นลบ 1.5 หรือว่าลบ3ส่วน2นะเพราะนั้นก็ถามว่าอะไรล่ะ ห่างจากแกน x ห่างจากแกน x กี่หน่วยก็ระยะนี้ ก็ต้อง3ส่วน2หน่วย ก็ตอบ3ส่วน2เพราะว่าระยะเอาแต่เป็นบวก ตอบ3ส่วน2